เนี่ย จะว่าให้พี่ มันตัวรถบุยไปไฟแน่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คน พบกับผมบ่าวย้อ Channel นะพี่น้องนะ มื้อนี้ก็ได้แนวแซ่บๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าครับผม เป็นเมนูที่พี่น้องเรียกร้องมาหลายนะพี่น้องนะ เป็นเมนูผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้องเอ้ย ฮ้อนๆ เข้ากับบรรยากาศหน้าหนาวนะพี่น้อง ตอนนี้เอาบ่าวย้อเอาเตาแก๊สมาตั้งเลย มันฮ้อนนะพี่น้อง เอามาพี่น้องมา บ่ต้องอย่างมากมายดอก ผักอยู่ป่องทีเด้อพี่น้องเด้อ ผัก เอาน้อง
เฮ็ดหยังพี่
ไปใช่ไหม ผัดเผ็ดปลาไหล กินด้วยกันเด้อ นะ กินปะ เอาพี่น้อง พลังข้าวเหนียวคือเก่า มาแซ่บๆ นำบ่าวย้อเด้อ บ่ต้องอย่างมากมายดอก มันต้องฟ้าวๆ หน่อยจังหน่อยนะพี่น้องนะ เพราะอยากลมแน่ อยากเย็นพร้อม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ นำบ่าวย้อเด้อ บ่ต้องอย่างมากมายดอก ลุยเลย ปลาไหลนะพี่น้องนะ โอ้ย พี่น้องขอมาหลายคัก บ่าวย้อ ผัดเผ็ดปลาไหลแน่ ผัดเผ็ดปลาไหลแน่ มื้อนี้ได้กินยอดปลาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ โอ้ คักคักคัก ข้าวเหนียวฮ้อน ยอดซี้นนี่คือหมา เพิ่นว่ายอดปลาคือเอี้ยนพี่น้องเอ้ย ยอดเสี้ยนคือหนาม ยอดหนามคือห้วย ยอดกล้วยคือปี ยอดมีคือเลข 8 <laughs> ฮ้อนคัก อื้อหือ เกือบ ปลาไหลนะพี่น้องนะ ผัดเผ็ดปลาไหล อื้อหือ คัก สิได้ยินเสียงแก๊สแน่จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ว่าต้องกินฮ้อนๆ นะพี่น้องนะ เพราะอากาศมันหนาว เป็นไงครับ เอาไปนี่เลยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องอย่างมากมายหรอก แซ่บคัก ข้าว พอจะเปิดฝาพี่น้องเอ้ย เซาฮ้อนเลย ปลาไหล มาแซ่บๆ นำบ่าวย้อเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เนาะ ปิดแก๊สซะ อากาศตอนนี้ครับ ประมาณ 2-3 องศานะพี่น้องนะ ครับ แซ่บพี่น้องอะ ช่วงนี้ก็อากาศอยากแห้งๆ จักหน่อยนะพี่น้องนะ มา ตัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย คำคมของผู้เฒ่าคือเก่านะพี่น้องนะ ยอดซี้นคือหมา ยอดปลาคือเอี้ยน เพิ่นว่า ยอดเสี้ยนคือหนาม ยอดหนามคือห้วย ยอดกล้วยคือปี ยอดปีก็คือเลข 8 ยอดแดดคือตะเวน แม่นบ่ พี่น้องทาง สปป. ลาวเพิ่นบอก ยอดแดดคือตะเวน ยอดเอ็นก็คือว่าหั่นล่ะ <laughs> เอา แซ่บๆ มาหยอเด้อพี่น้องเด้อ ยอดปลา แซ่บแม่นวะ พี่น้องที่บ่กินก็ขอโทษขออภัยหลายๆ แซ่บๆ บ่าวย้อเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ต้องหักก่อนพี่น้อง <laughs> โอ้ เครื่องบินมาพอดี อื้อหือ ลมแฮง อื้อหือ เอาล่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บ <laughs> แซ่บคักอีหลี คัก คักนะพี่น้องนะ เป็นเมนูผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาไหล เมนูที่พี่น้องขอมาหลายมากที่สุด บ่าวย้อบ่ได้จัดให้จักเทื่อ เฮิงแต่บ่าวย้อบ่ได้จัด พี่น้องก็ขอมาหลาย มันหาปลาไหลบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ มันหาปลาไหลบ่ได้ มันคันมีมาก็ผัดตัวน้อยๆ พี่น้องเอ้ย ตัวส่ำไปนิ้วก้อย ส่ำนิ้วมือเฮานี่มันน้อยโพดนะ บ่าวย้อก็คันสิมาเฮ็ดคลิปมันก็บ่อยากคือนะพี่น้องนะ เอา พอดีได้มา สั่งจากเพจมาพี่น้องเอ้ย เอา ได้มาก็เลยเอามาจัดให้พี่น้องเบิ่ง เป็นเมนูที่ขอมาหลายมากที่สุดนะพี่น้องนะ ยอซี้นคือหมา ยอปลานี่ก็คือเอี้ยนนี่แหละ แซ่บนะพี่น้องนะ มาพร้อมบรรยากาศหนาวแล้วก็แห้งๆ อากาศแห้งๆ ต้นมงต้นไม้ มันก็ถิ่มใบเบิดพี่น้องเอ้ย มันก็บ่ค่อยเขียวคือหน้าฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ เอามาฝากพี่ต้นน้อง หนาวส่ำใดก็บ่าวย้อก็อยากมานั่งให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องนะ เอา แต่ละคลิปนี้ก็บ่าวย้อขอขอบคุณพี่น้องเด้อ สู่คู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจบ่าวย้อ บ่าวย้อบ่มีหยังให้พี่ให้น้องนอกจากคำว่าขอบคุณจากใจบ่าวย้อนี่แหละ สำหรับพี่น้องที่กำลังเดินทาง กะบ่าวย้อขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเด้อพี่น้องเด้อ ฮอดที่หมายปลอดภัย ฮอดที่ทำงานเฮาปลอดภัย เอา ขับขี่ก็ให้ระมัดระวัง ง่วงก็จอดรถนะพี่น้องนะ พักรถไปนำ พักคนไปนำ เอา สำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่จากลาน้องเพียงแค่นี้เด้อ สวัสดีครับ